ไม่มีสิ่งนี้ไอเดียดีๆไม่เกิด นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องไอเดียนะครับผมเพราะว่า ไอเดียนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนมากเขาจะมีไอเดียที่เจ๋งๆดีๆนะครับ แล้วไอเดียเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ย ได้ยังไงนะครับผมแล้วเป็นไอเดียที่ดีได้ยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คือคนที่มีไอเดียดีๆไอเดียออกมาบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นนักแต่งเพลงนะครับ ผมมีนักแต่งเพลง นักเขียนหนังสือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่เขียนบทละครบทภาพยนตร์นะครับ จินตนาการดีๆนะครับผมแล้วก็คนที่คิดค้นสิ่งใหม่ๆนะครับให้กับโลกนะครับ คนเหล่านี้นะครับจะเป็นคนที่มีไอเดียดีนะครับไอเดียดีนะครับแล้วไอเดียดีๆเนี่ยมันจะเกิดตอนไหนแล้วนะครับ แล้วก็ อะไรที่ทำให้ไอเดียเนี่ยดีๆไม่เกิดนะอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับ อะไรที่ทำให้ไอเดียไม่เกิด ตรงนี้แหละสำคัญที่สุดเลยนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดีนะ คุณสังเกตนะครับ แล้วก็มองย้อนไปนะครับ ในตัวคุณเองนะครับ ตอนที่คุณเนี่ยนะครับ มีอารมณ์ หงุดหงิดนะครับ ขุ่นหมองใจนะครับ เศร้าใจ เสียใจนะครับ โมโหนะครับผม ตอนนั้นคุณมีไอเดียดีออกมาไหม เวลานั้นเนี่ยคุณมีไอเดียหรือเปล่า ไอเดียดีๆมันออกมาตอนนั้นไหมนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ เราไปฟังคนบทสัมภาษณ์ของหลายๆ คนที่เขาเป็นบรรดานักแต่งเพลง นักเขียนหนังสือนัก เกี่ยวกับศิลปะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ไอเดียมันจะออกมาตอนไหนรู้ไหมครับ ออกมาตอนที่เขาเนี่ยมีอารมณ์ดี นะครับ ช่วงที่เขาอารมณ์ดีคลื่นสมองอยู่ในคลื่นที่แบบว่าสบายใจนะครับผม มีเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามีจินตนาการที่ดีออกมาในตอนนั้นนะครับ แสดงว่าถ้านะครับ ในทุกๆวันนะครับ คุณนะครับ มีอารมณ์ที่ดีนะครับ จินตนาการที่ดีๆไอเดียดีๆของคุณเนี่ยจะออกมาเรื่อยๆนะครับผมเมื่อคุณมีจินตนาการที่ดีไอเดียที่ดีนะครับ มันจะส่งผลนะครับ ให้นะครับ การงานของคุณชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับผมเพราะว่า ไอเดียดีๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยคิดอะไรที่แปลกใหม่หรือว่าที่คนอื่นเขาคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับผม ไอเดียดีๆเนี่ยมันก็สามารถทำเงินได้ด้วย นะครับผมสรุปแล้วนะครับว่า วันวันหนึ่งเนี่ยคุณต้อง ปรับอารมณ์คุณให้อยู่ในอารมณ์ที่ดีให้ได้ ไอเดียที่ดีคุณจะออกมานะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับมีอารมณ์ที่ดีในทุกๆวันนะครับผมแล้ว ทุกคนจะได้มีไอเดียดีๆออกมาสร้างสรรค์ให้กับโลกนี้นะครับผม